ทารกก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดิน ทั้งดันทุกวันไม่ไหว แม่ไม่สบายท้องไส้ก็ระบม
ลำบากไม่บนแม่คนลำบากตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมหนักฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยลอยตามลมนี่จงฟังคำของพระพันนีรนา
เดือนมาผ่าน เจ็ดเดือนนะมาผ่านอาการนะที่ก่อนเด็กเล็กดิ้นรนจนเนืองนะนาถึงกับ เป็นลมแม่ลมนะคราวิงเวียนมืดหน้าให้ยา ประจำ
แม่รัก สาทองคอยป้องกันกลัวบุตรในครรภ์ของแม่จะช้ำจะเดินก็ดูอยู่เป็นเนประจำไม่ให้ทาลามกลัวหกล้มลง
พอได้ แปดเดือนก่อนเคลื่อนพ่อคุณนะคุณพ่อบายคุณชุลมุนใหญ่โตเก็บนะมายกยานะเก็บมามาขอเตือนเล่าใส่ลง มาดองกับยา ยาเลือดมาและยาแก้สันนิบาตยาลมและยานักคอก็หามานะยาเที่ยวยาข้าวเก็บตามตำราตาแห้งแล้วนะก็ทำเป็นผงไว้กินนะคอยนึกวันเกรงว่าครั้นของตัวว่าจะคลอดทูลหัว ที่กลัวไปเสียกลัวอันนะถึงได้วอดวายที่วินหยุดยา จะกินนะก็ไม่ค่อยมี ถึงข้าวทอดเด็กต่อตัวเดือนครบวันถึงจะเคลื่อนให้แสนอยากเห็นเจ็บปวดท้องน้อยตั้งแต่เช้าจนเย็น เป็นวังเป็นเวรนะวิ่งวกวิ่งวนละบอกญาติพี่น้องเกี่ยวดอกนกกันมาดูบอกยาบอกปู่บอกพี่บอกน้องตายายรวมญาติพากันนะมายนญาติพี่น้อง ทุกคนช่วยกันนะคอยช่วยกันบีบช่วยกันนวดโอ้ยปวดไม่เบา ดูมันปวดเข่าเมื่อมีเหตุขัดข้องบอกพี่เจ้าพี่เตือนอย่ามาเยือนมามอง ให้ลูกแม่คลอดของทอง เถิดนา พ่อ คุณ พอได้ เก้าเดือนแม่ ปวดเตือน บ่อยๆแม่ปวดทน ท้องน้อย แม่ปวดทนปวดที แม่ปวดทนร่างกาย แม่ ปวดได้ ปวดดีแม่ก็ปวดนาพี่
เสกเสก
ก็แทบจะมรณา